สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้สบายดีใช่ไหมครับ
โอ้สบายดีอย่างมากเลยครับ มาเจอพี่นี่ต้องให้แข็งแรงเลยครับ
โอ้โห แล้วครับอืมเมื่อเช้าออกกำลังกายยังครับ
ครับ โอ้แน่นอนครับ สักครึ่งชั่วโมงครับ อย่างน้อย
แล้วครับอืม
ครับ
ก็วันนี้ก็มีคำถามสั้นๆมาถามอาจารย์ครับ
ครับเชิญเลยครับ
พอพอสามหกก็มีไว้ทำไมครับอาจารย์
เอ่อพสำเภาพพันสามหกเนี่ยมีไว้ในกรณีที่ยื่นแบบ ในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ไอตัวนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดจากในกรณีที่บริการที่เกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วมาใช้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ คนจ่ายเงินที่ที่มาใช้บริการเนี่ย นะครับ ก็มีหน้าที่นะครับต้องส่งไอ้พพ สามหกที่ว่าเนี่ยทีนี้พพสามหกที่ว่าเนี่ยนะครับเวลานำส่งมันเกิดในเดือนไหนเนี่ยมันก็นำส่งไม่เกินวันที่สิบห้าของเดือนถัดไป พอเรานำส่งวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปปุ๊บใบเสร็จที่ทางกรมสรรพากรก็ออกให้เนี่ยมันจะเป็นวันที่ของเดือนถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเอาภาษีซื้อมาใช้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าวันวันของเวลาเนี่ยที่ tax point ของพพสามหกมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นของเดือนที่ ตามใบเสร็จรับเงินที่ระบุวันเดือนของใบกำกับภาษีที่เป็นพพสามหกเกิดขึ้นมา ผู้ที่นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับรับจ้างเขียนแบบเข้าเกณฑ์หรือเป็นนิติบุคคลนะครับเขียนแบบโรงงานอุตสาหกรรมแบบเครื่องจักรต่างๆที่ต้องจ่ายไอ้ตัวค่าบริการประเภทนี้ออกไปนอกประเทศเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ ยื่นและนำส่งพพสามหกขณะเดียวกันเนี่ย ผู้เสียภาษีตรงนี้ก็สามารถใช้พพสามหกเป็นภาษีซื้อของตัวเองได้นะครับซึ่งภาษีซื้อของตัวเองเนี่ยสามารถมาหักกับภาษีขายได้ในปีและเดือนของภาษีนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผู้เสียภาษีก็ต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่นำส่งเนี่ยจะยุ่งละ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยแต่พอตรงนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากให้คุณไปเช็คอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับเรื่อง เขาเรียกว่าภงดห้าสี่ครับเรื่องหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมันจะไปควบคู่กันนะครับบางครั้งเนี่ยภงดห้าสี่เป็นการที่จะหักหน้าที่จ่ายนะครับในตามมาตราเจ็ดสิบนะครับว่านิติบุคคลนะจ่ายเงินไปต่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายเพราะฉะนั้นภาษีหักหน้าที่จ่ายปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะหักในเรท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนำส่งก็ต้องไปดูว่าประเภทเงินได้เนี่ย ต้องนำส่งแบบไหน ทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องเช็คดูด้วยนะครับพอมีตามมาตราเจ็ดสิบเนี่ยคุณต้องไปเช็คอีกตัวหนึ่งครับภาษีซ้อนนะครับอนุสัญญาภาษีซ้อนระหว่างประเทศไทยกับประเทศที่คุณจ่ายเงินไปเนี่ยว่ามีอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยได้กำหนดกฎเกณฑ์อัตราในการหักหน้าที่จ่ายไว้เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ คุณเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีแหละคุณก็จะต้องทำไมครับจะต้องมีการปฏิบัตินะครับตามอนุสัญญาภาษีซ้อนนะครับว่าคุณจะต้องหักและนำส่งในอัตราเท่าไหร่อันนี้ไปเปิดเช็คดูได้เลยครับอนุสัญญาภาษีซ้อนขอบคุณมากสวัสดีครับ